สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาแนะนำวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของ หลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมครับ กับเหรียญรุ่นสุขสำเร็จ เก้าสิบเก้า นะครับ รุ่นนี้นะครับ ตอนเปิดจองเนี่ยโอ้โห ท่วมท้นจองหมดอย่างไวเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับจะแตกต่างจากรุ่นอื่นก็คือนะครับ นี่รายการ ซีนจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เขียนชื่อรุ่นแต่ถ้าแกะกล่องเข้ามาแล้วอ่ะกล่องจะไม่มีชื่อรุ่นเลยนะครับ รุ่นนี้ถ้ามีเป็นน่าจะเป็นรุ่นเดียวเลยที่กล่องยังไม่มีชื่อรุ่นที่ผมพบเห็นนะครับ ถ้าเห็นว่ากล่องมีชื่อรุ่นเนี่ยก็คือรุ่นสุขสำเร็จแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้เดี๋ยวมาดูจำนวนการจัดสร้างก่อน ผมแกะมายังไม่เจอเนื้ออื่นเลย <laughs> เจอเนื้อทองแดง เดี๋ยวแกะกันดูในรุ่นด้วยนะครับ นี่ครับสำหรับเหรียญรุ่นสุขสำเร็จ เก้าสิบเก้า เป็นคล้ายๆรูปทรงเหรียญเสมานะครับ กับรายการจองเนี่ยรุ่นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ พิธาพุท ธาพิเศษวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองห้าหกสาม ครับ นี่นะครับรุ่นนี้ รุ่นนี้จำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ สี่หมื่น องค์หรือ สี่ร้อย ลังนะครับหนึ่งลังการันตีเนื้อเงิน สอง เหรียญนะครับ แถมยกลังก็เป็นเงิน หนึ่ง เหรียญ นะครับสำหรับใบรายการนะ ก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินหนึ่งลังสองเหรียญแล้วก็มีเนื้อนวะ หน้ากากเงินลงยาขาวและนวะเพียวนะครับ นวะนี่หนึ่งลังก็มีหกเหรียญนะครับ แล้วก็มีอาบาก้าหน้ากากฝาบาท อาบาก้าลุ้นลงยาอาบาก้าเพียว และที่เหลือเนี่ยจะ สองพัน เหรียญหมดเลยเห็นไหมครับ ก็จะเป็นเนื้ออะไรบ้างอะฝาบาทงานหน้ากาก ฝาบาทลงยา ฝาบาทเพียวนะครับ แล้วก็ฝาบาทงานหน้ากากทองแดงผิวลุ้งทองแดงผิวไฟนะครับ งานหน้ากากกับงานลงยาถ้าเป็นเนื้อล่างก็ สองพัน เหรียญต่อหนึ่งรายการหมดเลยนะครับ แต่หายากก็จะเป็นหลักๆก็เป็นเนื้อนวะเลยกับเนื้อเงินนะครับ มาสำหรับรุ่นนี้นะครับ ตัวอย่างผมมีอยู่สองเหรียญเดี๋ยวผมแกะอีกก่อน ขอแกะให้เนื้อนวะกับเนื้อเงินไปเลยนะ นี่ครับซีนเดิมจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่พอผลดีพอดีผมได้มานะครับ เขียนว่าสุขสำเร็จข้างในจะไม่มีชื่ออะไรนะครับ นี่รุ่นนี้เป็นปีหกสามนะเขาบอกถวายวัดหนึ่งล้านนะครับสำหรับรุ่นนี้ โอ้โหมาเป็น <laughs> ทองแดงนะโอ้โห ทองแดงลงยา ถ้าเป็นนวะจะเป็นลงยาขาวกับหน้ากากเงินแล้วเป็นลงยาเพียวผมขอซูมเลยครับ เดี๋ยวเปิดสักสองสามเหรียญแล้วกันนะครับ นี่ครับข้างล่างเขียนว่าสุขสำเร็จ เก้าสิบเก้า เป็น หลวงพ่อพัดพิมพ์เต็มองค์นะครับ นั่งบนตั่งนะครับ ข้างหน้าเขียนวัดบุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะครับ นี่ สองข้างก็เป็นพญานาคคู่นะครับ พญานาคคู่ นี่คือความคมชัดของเหรียญนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังก็มีโค้ดนะ แล้วก็เลขโค้ดและ number เป็นโค้ดยิงเลเซอร์นะครับ แล้วก็ยานมีไก่สองตัวนะครับ ประมาณนี้ นะครับ นี่เป็นรูปทรงคล้ายๆเหรียญเสมา นี่เป็นเนื้อทองแดงลงยาแดง นะครับจำนวนการสร้างก็อยู่ที่ สองพัน เหรียญ มา ความกว้างอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย สามจุดหนึ่ง เซนนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสอง เซนนะครับ ก็เป็นเหรียญขนาดกำลังดีนะครับนี่ ความคมชัดก็ลองดูนะครับความคมชัดก็ ประมาณหนึ่งนะครับ ข้างบนมียันอะไรครับเนี่ย ข้างบนมียันนะครับอักขระเลขยันอ่ะ ต่อไปเนี่ยผมแกะที่ผมแกะได้มาอ่ะดูก่อนเป็นเนื้อนี่เหมือนกันครับ ทองแดงลงยาน้ำเงินเมื่อกี้ลงยาแดงใช่ไหมครับอันนี้เป็นลงยาน้ำเงินเนี่ยที่ผมได้มานะครับนี่ทองแดงผิวไฟเหมือนกันเลยนะครับเลขโค้ดตอกโค้ดยิงเลเซอร์โค้ดนะเหมือนกัน แล้วก็เป็นทองแดงหน้ากากทองทิพย์ นะครับเดี๋ยวผมพยายามจะแกะให้ได้เนื้อเด็ดๆก่อนนะ <laughs> มาแกะอีกสักสองรุ่นแล้วกันนะครับนี่แกะอีกสักสองรุ่นเป็นกำลังใจช่วยกันมาวันชอบเซอร์ไพรส์ในโอ้โห เนื้ออะไรเนี่ยเนื้ออะไรตะกัวเฮ้ย เฮ้ยเนื้อตะกัวหมายเลขหนึ่งสามสี่เจ็ดกับเนื้อตะกัวต่อโคตรนะเหมือนกันนะครับ เนื้อตะกัวหน้ากากทองทิพย์ใช่ไหมโอ้โหเนื้อตะกัวหน้ากากทองทิพย์ใช่ไหมดูก่อนนะเนื้อตะกัวหน้ากากทองทิพย์ เฮ้ยเขาเป็นเนื้อเนื้อเนื้อปีกเนื้อขาปินโตเหรอ อ๋อเนื้อตะกั่วหน้ากากทองทิพย์อ๋อเนื้อตะกั่วหน้ากากฝาบาทนะครับรายการสุดท้ายเลย เนื้อตะกั่วหน้ากากฝาบาทโอ้โหเป็นรายการเนื้อเนื้อตะกั่วเนื้อเดียวเลยนะครับ เนื้อตะกั่วหน้ากากฝาบาทงานหน้ากากดูความคมชัดพอดีเนี่ย เนื้อตะกั่วหน้ากากฝาบาทที่ห่วงมีต่อโค้ดอะไรไหมไม่มีนะ ที่ห่วงไม่มีอ่ะเปิดให้อีกหนึ่ง <laughs> มาเนื้อเนื้อตะกั่วแล้วเป็นเนื้อเงินสักทีเหอะมา กล่องไม่มีลวดลายเลยนะเป็นเนื้อเงินเหลืออัปปาก้านะวะโอ้โหเอาแล้วไงเริ่มแตกต่างแล้วเป็นเนื้อฝาบาทหน้ากากอัปปาก้าครับ เป็นเนื้อฝาบาทหน้ากากอัปปาก้าครับหรือเนื้อทองทิพย์นะใกล้ๆกันฝาบาทหรือทองทิพย์เนี่ยหมายเลขหนึ่งห้าหนึ่งหกจะสร้าง สองพัน เหรียญนะตัวหนึ่งรายการนะครับ นี่ฝาบาทหน้ากากอัปปาก้าอุ้ยใกล้แล้วผมใกล้แล้วอ่ะแกะอีกหนึ่งแล้วกันแกะอีกหนึ่งแล้วก็พอนะครับใครสนใจบูชาก็รุ่นนี้ก็เป็นเอกลักษณ์คือฝากล่องจะไม่มีชื่อรุ่นบอกนะครับใครชอบรูปทรงเหรียญอย่างนี้ก็ลองเช่าหาบูชาดูครับชื่อรุ่นก็สุขสำเร็จเก้าเก้าโอ้โหนั่นไงเนื้อปากกามาแล้วฝากกดติดตาม YouTube เอ็ม สายบุญด้วยแล้วกันนะครับโอ้โหอาปากกามาแล้วครับหนึ่งสามสี่เก้าต่อโค้ดตัวหน้าตำแหน่งเดียวกันหมดเลยนะครับโค้ดยิงเลเซอร์เนื้ออาปาก้าก็มาเอาแล้วไงเอาแล้วไงเนื้ออาปาก้าก็จัดสร้างที่ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญเอาละเริ่ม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 ได้ของดีละโอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับ เฮงเฮงรวยๆนะครับ ขาดแคล้วปลอดภัยนะครับ มีโชคมีลาภกับเหรียญสุขสำเร็จเก้าเก้ามพัฒบุญญากาโมครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ